นัทมีเรียยอมเล่าแล้วหลังแอฟทักษอรเปิดตัวคบนนกุลพาไปกินข้าว หลังจากเปิดตัวล่าสุดทางด้านนัทมีเรียยอมเล่าแล้ว หลังแอฟทักษอรพานนกุลเปิดตัวกินข้าวด้วยกันครั้งแรก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอากรี๊ดกร๊าดหนักมาก เมื่อทางด้านนนกุลประกาศดูใจแอฟทักษอรเป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าหากเปลี่ยนสถานะแฟนเมื่อไหร่ จะเลื่อนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอนในเวลาต่อมาทางด้านแอฟทักษอรได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับกำลังคุยนนกุล และตอนนี้ตนก็แฮปปี้มากหลังได้ร่วมงานกัน จึงเกิดเป็นความรู้สึกดีๆให้กัน ซึ่งตอนนี้คุยกันได้มาหนึ่งปีกว่าๆแล้ว และทางด้านแอฟทักษอรนนกุลเปิดตัวไปกินข้าวแก๊งเพื่อนรุ่นใหญ่อย่างนัทมีเรีย เชอรี่ เข็มอักษร แอน ทองประสม ล่าสุดทางด้านนัทมีเรียได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาน่ารักกันมาก เขาน่ารักกันทั้งคู่ มีความเป็นธรรมชาติ โดยเขาก็จะแต่งตัวมาเหมือนนัดกันมา แต่จริงๆแล้วคือบังเอิญตรงกันเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเราชอบที่นนกุลมีความชัดเจนให้เกียรติแอฟ ส่วนแอฟเองก็วางตัวดีมากๆ เราก็ไม่ห่วงแล้ว มีความสุขไปกับเขาด้วย